สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังมินวินี Wisdom นะฮะ มีแต่ผู้แพ้เท่านั้นที่เข้าใจความหมายของคำว่าล้มเหลว แต่ผู้ชนะจะมองต่างครับ แล้วมองแบบไหนครับ พี่มาร์คมีคำแนะนำนะครับ มาดูนะครับ นี่เป็นทวีตพี่มาร์คครับที่แกเอาคำว่า fail ครับมาขยายความนะครับ จาก F A I L เนี่ยขยายเป็น first attempt in learning ครับ ความล้มเหลวคืออะไรครับ คือ ความพยายามครั้งแรกในกระบวนการเรียนรู้ครับนี่ฮะ แทนที่คุณจะตีความว่าคุณล้มเหลวไม่ใช่ครับ แต่เป็นการเรียนรู้ครับ เป็นส่วนหนึ่งของก้าวย่างการเรียนรู้ต่างหาก แค่คุณมองแบบนี้นะครับ มองว่าความล้มเหลวเนี่ยนะ ความผิดพลาดเนี่ย ไม่ใช่ความล้มเหลวนะฮะ แต่เป็นการเรียนรู้ครับ พี่มาร์คพยายามจะบอกให้เรา เห็นครับ เปิดมุมมองเชิงบวกให้กับเราครับ เห็นคุณค่าในทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวฮะ แท้จริงแล้ว ความล้มเหลวในมุมของผู้ชนะ ไม่ใช่ความล้มเหลวฮะ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ครับ และพัฒนาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะฮะ นี่ครับ fail เท่ากับ first attempt in learning ฮะคำว่า fail เนี่ยมักถูกมองในแง่ลบนะฮะ แต่ในภาพเนี้ยพี่มาร์คพยายามบอกเราว่านะ มันไม่ใช่ความล้มเหลวหรอก แต่เป็นความพยายามครั้งแรกในกระบวนการเรียนรู้ครับ ซึ่งช่วยเรามองเห็นว่าความล้มเหลวนั้นเป็นเรื่องบวกครับ และเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และพัฒนาครับ นี่ครับ ถ้าคุณเข้าใจนะว่าเออเนี่ย การผิดพลาดการขาดทุนเนี่ยนะ การเทรดก็การขาดทุนนะครับ พูดง่ายๆ การขาดทุน การตกรถเนี่ยฮะ มันไม่ใช่ความล้มเหลวครับ มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นเบาะแสในการเรียนรู้ฮะไม่มีหรอกความล้มเหลวแท้จริงครับยกเว้นว่าคุณยอมแพ้ โอเค คุณล้มเหลวแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ ไม่มีนะครับ ความล้มเหลว แค่คุณเรียนรู้จากมันฮะ คุณจะไม่มีทางล้มเหลวเลย ตกรถ ขาดทุน ผิดพลาด ไม่ใช่ความล้มเหลว ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน ย้ำนะครับ ถ้าคุณเรียนรู้จากมัน มันจะไม่ใช่ความล้มเหลวอีกต่อไป แต่มันเป็นประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์ เป็นบทเรียนที่สำคัญ เป็นพื้นฐานสำคัญให้คุณก้าวย่างต่อไปอย่างมั่นคง และก็แข็งแกร่งมากขึ้นครับ โอกาสสำเร็จสูงขึ้นแน่นอนครับ แค่คุณเรียนรู้จากความล้มเหลว จากความผิดพลาดครับ คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะครับ พอตกรถไปก็โทษนะโทษกลยุทธ์ โทษวิธีการอ่า โทษตลาดโทษชาวบ้านครับแต่ไม่เคยเรียนรู้ทำไมฉันจึงตกรถ ฉันคิดอะไรอยู่ ฉันไม่ทำการบ้านใช่ไหม ฉันไม่มี alert ใช่ไหมอ่า นี่สิครับกลับมาแก้ไขตัวเองแล้วจากนั้น ปรับปรุงวิธีการใหม่ซะ เกมการเทรดนะเป็นเกมยาวนะครับ คุณไม่ได้เทรดเพียงแค่หุ้น สิบตัวยี่สิบตัวครับ แต่คุณจะเทรดหุ้นเป็นหมื่นเป็นแสนตัวครับ เป็นแสนครั้งแหละอาจไม่ตัวนะ คุณจะเทรดเป็นพันเป็นหมื่นครั้งครับ การที่คุณตกรถนะฮะแค่ครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหมันขี้หมามาครับเดี๋ยวก็มาอีกโอกาสมาอีกครับเนี่ยมองงี้นะฮะ มอง ความผิดพลาด เป็นเรื่องเชิงบวกซะ เรียนรู้จักมันครับ แล้วครั้งต่อไปเนี่ย คุณจะไม่พลาดอีก เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับ มันเป็น mindset เป็นวิธีการครับนะผมเออผมเพิ่งไปไปโพสต์ตอบในกระทู้ที่พันทิปมันมีคนถามว่า อาจารย์อาจารย์สอนเทคนิคเนี่ยนะใน เอ่อในฟอร์อะไรวะใน forex หรือในหุ้นใครเก่งกว่ากันเนี่ย ผมไปตอบว่าความจริงแล้วคนสอน กับคนเทรดจริงนะ mindset คนละเรื่องเลยนะฮะ คนสอนคือคนที่ชอบทำนายครับชอบอ้างทฤษฎีฮะ เอาอดีตมาชี้ครับโอ้ง่ายมันเก่งฮะ แต่คนเทรดจริงครับเป็นคนบริหารจัดการครับ mindset คนละเรื่องครับ การที่คุณจะบริหารจัดการให้ดีนะ คุณต้องไม่มองว่า ความผิดพลาดการขาดทุนนั้นเป็นความล้มเหลวครับ คุณจะยอมรับมัน เรียนรู้จักมัน move on ครับ ปรับปรุงไปเลยครับนี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องครับ อย่าให้การขาดทุน อย่าให้การตกรถ มันเป็นอุปสรรค ที่ทำให้คุณนั้น ท้อแท้ถอดใจครับ เป็นเรื่องปกติ เซียนก็ขาดทุนครับ เซียนก็ตกรถครับ แต่ทำไมเซียน ยังคงทำเงินจากตลาดได้เพราะว่า เขา move on ไง เขาไม่ให้ความล้มเหลวนั้นมัน เป็นความล้มเหลวไง เขาไม่ให้การตกรถเป็นความล้มเหลวครับเขาไม่ให้การขาดทุนเป็นความล้มเหลวเขาแค่เรียนรู้จากมันครับโอเค ฉันอาจจะพลาดไปเว้ย มีอะไรบ้างที่ฉันต้องเรียนรู้จากมันอ่าครั้งหน้าฉันจะไม่พลาดอีกเนี่ยฮะ มองไปข้างหน้าครับเรียกเป็น positive ครับ โอกาสจากมันฮะ โอกาสในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองครับ มีแต่คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดเท่านั้น ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ครับ ใครก็ตามครับที่ ถูกความผิดพลาด เป็นเป็นเหมือนทางตันนะใครก็ตามที่ถูกความผิดพลาดนั้นทำลาย คนนั้นจะไม่มีทางสำเร็จครับ ดังนั้นฮะ พี่มาร์คพยายามให้เรานั้นเปิดใจครับ เปิดใจอย่ามองครับความล้มเหลวความผิดพลาดการขาดทุนการตกรถนั้น เป็นสิ่งที่ เรียกว่า feedback ที่ดีให้กับเราเติบโตครับ ยอมรับซะ ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาครับ เป็นของดีฮะ เป็นของดีเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงขาดทุน ถ้าคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงตกรถ แล้วคุณแก้ไขล่ะ จากนั้น คุณไม่พลาดแบบเดิมเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ผมแล้วกันนะแต่ก่อนเนี่ยผมตกรถเป็นประจำครับ ผมขาดทุนหนัก รอดาวเป็นประจำครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องของอะไรครับ position อ่ะแยกกันตกรถเพราะอะไรครับผมไม่ทำการบ้าน ตกรถเพราะว่าผมไม่กล้าซื้อมันเนี่ย สาเหตุการตกรถ เนี่ยถ้าคุณไม่ พบถ้าคุณไม่เจอประสบการณ์การตกรถคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณมีปัญหาอะไรใช่ไหมเนี่ยรู้แล้วปัญหาคืออะไรครับไม่กล้าซื้อบ้างฮะไม่ทำการบ้านบ้างอ่ะโอเค แค่ไงครับต่อไปผมทำการบ้านมากขึ้นครับตั้ง price alert ครับ เนี่ยแก้ได้ละดักได้ละ ไอ้ความไม่กล้าซื้อทำไง position size ผมเล็ก ทำให้ผมไม่ไม่กลัวที่จะไม่ซื้อเพราะอะไรซื้อน้อย คือการที่เราไม่กล้าซื้อเพราะเรากลัวราคามัน มันวิ่งไกลแล้วราคามันแบบแพงเกินไปแล้วบางทีอ่ะ บ่อยครั้งนะหุ้นที่เราคิดว่ามันแพงนะมันจะแพงได้อีกครับดังนั้นอ่ะ กั้นใจซื้อไม้แรก แต่ซื้อน้อย ขอให้ติดหน่อยขอให้เกาะกับมันหน่อยจากนั้นอ่ะ ถ้ามันทำตัวดีแล้วมันพักตัวเราค่อยเพิ่ม position size ไปเนี่ยแก้ปัญหาละการตกรถ ขาดทุนล่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ ตลาดมันแย่ตลาดมันห่วย ตลาดไม่ดีโอเคตลาดมันผันผวนขาดทุน stop loss พังไป ต่อมาขาดทุนเพราะอะไรเพราะว่า เราซื้อผิดจังหวะอ่ะใช่ แล้วแก้ไงครับ แก้ด้วยการที่ position size ครับ ถ้าคุณซื้อไม้แรกน้อยนะ การขาดทุนเนี่ย โอเคคุณเจอแน่นอนแต่ ถ้าก่อนหน้านี้ผมซื้อไม้แรกจัดเต็มผมซื้อตัวหนึ่งแสนหนึ่งเลย ตัดขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมโดนได้หมื่นหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยครั้งใหม่เนี่ย ผมเข้า หนึ่งพัน บาท ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเสียหนึ่งร้อยบาทโอ้โห Impact คนเรื่องเลยครับ แม้คุณจะขาดทุนเยอะติดต่อกัน เท่าๆกันสมมติคุณ losing streak ห้าครั้งเนี่ย ก่อนนั้นเนี่ย ผมโดนไปแล้วเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น แต่ครั้งเนี้ย ผมโดนเท่าไหร่ครับห้าร้อยโอ้โห เห็นไหมครับ นี่ครับ คุณต้องใช้ความล้มเหลว ใช้การขาดทุน ใช้ความผิดพลาดนั่นแหละ เป็นเบาะแสในการปรับปรุงตัวเองครับ ผมเองครับ พอผมรู้แล้วว่าผมตกรอบเพราะอะไร ผมขาดทุนเพราะว่าอะไร และผมแก้ไขจากนี้ไปครับ ปัจจุบันนี้เกิดครับ ผมดรอดาวน้อยลง ผมได้ เป็น เจ้าของหุ้นชนะมากขึ้นครับ นี่ครับ การที่ผมมีผลงานดีในวันนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมรู้ว่าผมพลาดอะไรไง การที่เรามองเนี่ย ความผิดพลาดนั้นเป็นเบาะแสในการปรับปรุงจึงเป็นสิ่งที่ดีมากครับ แค่คุณกล้าครับ กล้ายอมรับว่า คุณก็ไม่ได้ perfect แล้วหรอก คุณก็คิดผิดได้ครับ ประเด็นนี้ผมจะแนะนำนะคือผม ผมเป็นคนที่ชอบเขียน มันจะมีงานเขียนที่ผม เรียกว่าเป็นการบันทึก บันทึกสิ่งที่ผมเจอนะ อย่างประมาณเนี้ยจิตวิทยาการเทรดเนี่ยผมก็พยายามเน้นย้ำว่าเฮ้ย คุณไม่ perfect นะ คุณคิดผิดได้เสมอ เปิดใจซะ พอคุณเปิดใจว่าคุณคิดผิดเสมอน่ะ คุณจะให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงครับ นี่ฮะ จิตวิทยาการเทรดจึงเป็นเรื่องนี้ฮะ วินัยเนี่ยเช่นกันคือ คุณต้องสร้างมันขึ้นมา แต่ คุณต้องรู้ว่า ทำไมคุณจึงคุณจึงไร้วินัยอ่ะคุณจึงไร้วินัย แล้วจะสร้างวินัยยังไงครับ พวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าผมเจอปัญหามาแล้วผมพยายามเนี่ยพัฒนา ทักษะความรู้ที่มันแก้ปัญหาปัญหานั้น ก็กลายเป็นหนังสือขึ้นมาเป็น อ่ะเล่มนี้นะ อันนี้ผมยอมรับว่าผมห่วยจริงๆฮะเล่มเนี้ย ผมขาดทุนเพราะว่าอะไรครับ บันทึกออกมาเนี่ย ขาดทุนเพราะว่าอะไร มีมีมีสิ่งที่ขาดทุนจากนั้นเนี่ย ผมอยากจะชนะให้ได้ ผมจึงเขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ขึ้นมา แนวทางทำไงถึงจะ เรียกว่า turn around จากผู้แพ้ผู้ชนะอ่ะเป็นเป็นเหมือนหลักใหม่ละ เป็น step ละ จากนั้นเนี่ย วินัยจำเป็นต้องมีไว้เขียนขึ้นมา จากนั้น เฮ้ย เราไม่ perfect ว่ะ จริงๆ แล้วการขาดทุนไม่ได้ปกติเลยทำยังไงถึงจะ อยู่กับการขาดทุนได้ และไม่เสียหายจากมันกลายเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ ศิลปะการปั้นพอร์ตนั้น คือการบริหารจัดการครับ ผมเข้าใจแล้วจริงๆอ่ะ นักเทรด ที่แท้จริงนะ ต้องใช้ mindset เรื่องนี้ครับ คือการบริหารจัดการนะฮะ คุณไม่รู้อนาคตฮะ คุณไม่สามารถทำนายอนาคตได้หรอก แต่ แม้คุณจะไม่รู้อนาคต แต่ถ้าคุณมีระบบการเทรดที่ดีครับ โดยเฉพาะระบบที่ตั้งอยู่บน positive expectancy นะ คุณบริหารจัดการให้ดีนะ ปรับตัวแปรครับข้างในนั้นให้ดีนะ คุณจะรอดครับ นี่ฮะ อยากแนะนำนะครับ ถ้าสนใจก็ซื้อได้ที่เพจเซียวบุ๊กนะฮะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ